สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีมารีวิว โซลาร์เซลล์นะฮะทุกคน ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะฮะทุกคน สองแผงนะฮะทุกคน แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยแอมป์ สองลูกนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะฮะ ผม ผมได้งาน นะครับ ผมเพิ่งติดตั้งเป็นครั้งแรกนะฮะทุกคน ผมไม่เคยผ่านงานช่างแบบนี้มาก่อนนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าผมพอทำได้อะไรได้นะฮะทุกคน พอดีผมคิดว่าผมทำได้ ผมก็เลยมาทำนะฮะทุกคน นี่นะครับ เขารัดไปสองชุดนะฮะทุกคน ให้ผมไปติดตั้งให้นะฮะ ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ไปติดตั้งนะฮะทุกคน มีสองชุด ชุดนี้ก็ผมก็กำลังติดตั้งอยู่นะฮะทุกคน ตอนนี้อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบก็เลยต้องรอนะฮะ สายไฟนะฮะ ขาดสายไฟแล้วก็หลอดไฟนะฮะทุกคน ไม่พอนะฮะทุกคน นี่ ตอนนี้ผมก็เลยเดิน เดิน เดินท่อไว้ก่อนนะฮะทุกคน นี่ เดินท่อไว้แล้ว เหลือแต่ ติดตั้งไฟนะฮะทุกคน นี่นะ หลอดไฟ หลอดไฟยังไม่มีนะฮะ นี่ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ข้างในดีกว่า ข้างในก็มี แบตเตอรี่แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะฮะ เป็นยี่ห้ออะไรผมก็ไม่ไม่รู้นะ นี่นะฮะทุกคน แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรผมอ่านไม่ออกฮะ นะฮะ ชุดอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ solar charger ตัวนี้ ตัวควบคุมไฟ อันนี้ก็ผมใส่เบรกเกอร์ไว้สองตัวนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็ควบคุมในบ้านหลังนี้ อีกตัวนี้ก็ควบคุมในห้องครัว นี่แล้วก็ห้องตัวนี้นะฮะ ระบบ เนี่ยทุกคน อืม ใช้งานได้ปกตินะฮะ ปกติ นี่ก็สั่งสั่งของนะฮะ ฮัลโหลจอ วิลล่า อืม เออแล้วแต่ราคาเนี่ยกว่ากว่าแล้วโอเวเนี่ยหรอแต่ว่าให้เอามาเนี่ย ครับ ด่วนที่สุดอ่ะ ครับ แปดพันกว่า เนี่ยแปดแปดพันไปหรอจะได้เตียงไว้ เป๊ะๆ แปดพันแปดโอเค เอ ทางแบบนี้ สถานที่ที่ผมมาติดตั้งนี้ก็ อยู่ที่ ชายแดนไทยพม่านะฮะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งลักกะเหรี่ยง กองพลที่เจ็ดนะฮะ มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ นะฮะ เดี๋ยว ชุดที่เหลือก็ผมอาจจะผมจะได้ไปติดตั้งอยู่ที่กองพลที่ห้านะฮะทุกคน นะฮะ ชุดนี้ก็เป็นชุดแรกที่ผมมาติดตั้งนะฮะ ชุดที่สองผมจะไปติดตั้งที่ กองพลที่ห้านะฮะทุกคน เดี๋ยวไป ตอนนี้ผมก็ ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะทุกคน นี่นะฮะ ต่อเป็นห้องครัวนะฮะทุกคนเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปดู หลังจากเสร็จงานตรงนี้ก็ มืดพอดีนะฮะ เต้กระปอจ้ะ เต้กระปอแน่ โอ้โห นี่นะฮะทุกคน เดี๋ยวผมต้องเช็ดไฟอีกทีหนึ่งนะฮะ ไฟมัน สว่างไม่หมดนะฮะนี่ ตรงนี้ก็สว่างโอเค นี่ก็เป็นห้องครัวนะฮะ ห้องครัว ก็ผมทุ่มเทกับงานมากนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่ม สามทุ่มยี่สิบสองนาทีนะฮะ กว่าจะเสร็จงานจากตรงนี้ได้นะฮะโอ้โห ไม่ง่ายเลยนะฮะทุกคน ถ้าบางคนก็อ้าวอาจจะไม่ทำแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้รับเหมาหรือว่าอะไรนะฮะ ก็มาช่วยนะฮะ โอเคแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งมาช่วยผมนะฮะ ตอนนี้ก็แก้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคน นี่สว่างเลยทีเดียว ดียวนะฮะ ทำตั้งแต่เมื่อวานนะฮะทุกคน ทำตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งเสร็จวันนี้นะฮะ ไม่ไม่มาสว่าง SaTho Karen นะฮะทุกคน SaTho Karen ก็เป็นทุกอย่างนะฮะทุกคน แล้วแต่งานนะฮะงานอะไรก็ช่างเถอะนะฮะ ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะ
เงินแต่ละปี
เราปีเอ่ออ่านมันนั่นรู้แต่ เตือนเลยนะมันก็ นี่นะทุกคน เก็บงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใครที่ได้ผมเป็นรุ่นน้องนะฮะคุ้มนะฮะทุกคน ผมทำเต็มที่นะฮะ ใครที่จ้างผมเป็นรุ่นน้องนะฮะนี่ นี่นะครับสว่างมากเลยนะฮะทุกคน ไฟฟ้าก็ เสียบปลั๊กไฟก็ใช้ได้ปกตินะฮะทุกคนนี่ ฝีมือ SaTho Karen แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะทุกคน ระบบยี่สิบสี่โวลต์ อันนี้ก็ใช้ได้ปกติ เดี๋ยวใครที่ชอบงาน งานช่างงานเหมือนที่ผมทำนะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะทุกคนขอบคุณมากนะฮะทุกคนที่เข้ามากดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะขอบคุณครับ